เบื่อมากเลยเมียคนทักแม่ผัวกับลูกสะใภ้เป็นเพื่อนกันใช่ไหมหน้าแม่ตึงกว่าหน้าลูกอย่ามาทักค่ะลูกเขาหาเมียเป็นเพื่อนแม่วันนี้พาแม่มาดึงหน้าก่อนวันแม่ระลึกบุญคุณในฐานะที่แม่ยกลูกชายให้
อยากสวยอยากหน้าตึง
แล้วตอนนี้หูเริ่มตึงได้ยังคะ
ยังได้ยินอยู่
อ๋อ ยังได้ยินอยู่
ยังได้ยินลูกกระไฟด่าอยู่
<laughs> ด่าผัวไม่บอกลามไปถึงแม่แล้วค่ะ
โอ้ยไม่กล้าหรอกไม่กล้าด่าแม่หรอกเดี๋ยวแม่เอาลูกคืน
โอ้โหทำอย่างกับมันจะไป <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับพี่หมอบอสนะคะซึ่งเป็นแพทย์อันดับหนึ่งในทุกๆเรื่อง <laughs> แม่เนี่ยพอดึงหน้าแล้วแม่ก็จะสวยเธอทำไมไม่พาแม่มาทำไมต้องรอให้ฉันพามา
รู้ได้ไงว่าฉันไม่พาแม่มาที่ฉันพาไปอ่ะดึงในร่มผ้า
ตอนนี้คือเบะออกอย่างนี้เลย <laughs> ทำไปทำมาแม่ผัวดูสวยกว่าหนูทำไงล่ะคะ
ยังไง MadamPam ก็ต้องยืนหนึ่งอยู่แล้วป่ะแต่ว่า
เพราะยืนอยู่คนเดียว
<laughs> ให้คุณแม่ตีตื้นมาหน่อย
ติด
ช่วงกลางช่วงล่างหย่อนคล้อยลงมาแล้วทำให้มีร่องแก้มแล้วก็ร่องน้ำหมาก
น้องแกมแม่ก็จะหน้าเด็กแล้วก็กลับมาใส่ชุดนักเรียนได้อีกครั้งหนึ่ง
แต่คุณแม่มีปัญหาเรื่องรอบดวงตาด้วยนะก็จะมีเรื่องของหนังตาล่างเกินหนังตาบนตกนะคิ้วด้านซ้ายตก
ค่ะ ค่ะ เราใช้โบท็อกแทนได้ไหมคะ
โบท็อกก็จะช่วยริ้วรอยจากการขยับริ้วหางตาหว่างคิ้วแล้วก็ริ้วที่หน้าผากอันนี้ช่วยในแง่ของการขยับ
ค่ะ แม่ผัว MadamPam อายุเท่าไหร่คะ
65ค่ะ
ยังแจ๋วตกใจอะไรเดี๋ยวกูก็65แล้วค่ะหน้ากู
แสดงว่าลูกสะใภ้อยู่เป็น
<laughs> แม่ตื่นเต้นไหมคะ
นิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวเนี่ยเท่าหอยมดหรือหอยแม่
นิด ไม่เอาอยู่ไปพูดออกสื่อไม่ดี
เพราะว่าแม่ตื่นเต้นเท่าหอยแม่นะคะ
5 ชั่วโมงผ่านไป
มึงแม่ทำงานก่อสร้างเหรอ
ไหนอ่ะ
<laughs> หนัง MadamPam กับหนังแม่ไหนเหนียวกว่าหมอบอสบอกก็พอกันนะครับ
ตอนผ่าไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยคุณหมอเอาไฟตอนอายุ65แม่ออกด้วยออกพักเดียวเองไม่เจ็บเลยไม่รู้เรื่องเลย
สรุปที่นี่นะคะไม่ได้วางยาสลบแต่ว่าตีให้สลบ
อ๋อ แม่พูดจาให้รู้เรื่องหน่อยสิ
มันพันอยู่อ่ะ
โอ้ยอีลูกเปรตขอบคุณพี่หมอบอสมากนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอีก2
ครับผมครับ
อาทิตย์เรามาดูกันว่าหน้าแม่จะเป็นยังไงจะกลับบ้านแล้วลูกสาวโทรมาตาม2 รอบแล้วคุณพ่อคะเมื่อไหร่จะกลับบ้านคะ
แล้วทำไมลูกสาวตัวใหญ่กว่าหมอล่ะ
อ๋ออันนี้บ่าใหญ่ค่ะพ่อผัวเลี้ยงดี
20 วันผ่านมา
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้แม่ผัวฉันหน้าเด็กมากสวดคาถาชินบัญชรวันละ108จบหน้าตึงเป๊ะ
มีอะไรจะขอโทษคนดูไหมบอกว่า2 สัปดาห์นี่ปาเข้าไปเกือบ20 วัน
แล้วอะไรด้วย ช่องกูค่ะ ช่องกูค่ะ ว้ายตายแล้ว สวยมากตายแล้วไม่เชื่อน่าเชื่อไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการสวดมนต์จะทำให้แม่ผัวฉันหน้าตึงขนาดนี้แม่จะหน้าเด็กไปไหนย่ะ
อุ้ยก็ MadamPam ให้มา
อุ้ยตายแล้วเป็นบุญของดิฉันแม่ผัวให้ลูกชายส่วนเราให้หน้าตึง <laughs> สวดมนต์บทไหนคะหน้าตึงขนาดนี้เป๊ะเวอร์
เอาอะไรปัดหน้าให้แม่จ๊ะ
ขนไมโครโฟน <laughs> พอดีว่าเมื่อกี้กันคิ้วให้แม่แล้วพอเสร็จปุ๊บขนร่วง หน้าเลย
ตังก็ไม่ได้จ่ายยังมีหน้ามาใช้นอกเหนือหน้าที่อีก
อ๋อหมายถึงมึงงั้นเหรอคะ <laughs> เราเข้าธีมค่ะเดดพูลวูล์ฟเวอรีนค่ะแม่เป็นวูล์ฟเวอรีนค่ะตอนที่ไปทำแม่กลัวไหม
นิดนึง
ตอนแรกก็ใจสั่นๆพอทำออกมาปุ๊บสั่นเลยค่ะ
ใช่
<laughs> แพมจะบอกว่าแผลแม่เนี่ยมันมีอยู่ที่ข้างหูแต่มันแผลค่อนข้างเล็กมากนะคะแล้วที่สำคัญหลายคนเนี่ยพอไปดึงหน้ามาพอผู้ใหญ่อ่ะโอ้โหดึงตึงมากจนไรผมไม่เหลือแล้วมันดูไม่ธรรมชาติแต่หมอบอสเนี่ยก็ทำให้แบบว่าดูธรรมชาติมากดูนะคะแทบจะไม่มีรอยเลยอันนี้20วันเป๊ะสวยแล้วก็ดูดีมีความแบบว่ามั่นใจมากยิ่งขึ้นไหมคะแม่
มั่นใจ
โดนพระผู้เฒ่าทุกวันไหมคะ
โอ้หลายรอบ
<laughs> เป็นไงล่ะแม่ผัวฉันสวยตึงเปรี้ยขนาดนี้ 150,000ซื้อไม่ได้แต่ถ้าคุณมี 99,000 บาทคุณก็สวยได้ค่ะซื้อได้ค่ะไม่บวกเพิ่มเพราะหมอบอสบอกแล้วว่าเฉพาะใครที่มากับ MadamPam ถึง30สิงหาคมนี้โปรวันแม่แค่ 99,000 บาทคุณก็สวยเป๊ะแบบนี้ได้นะคะตอนนี้แม่ผัวหน้าตึงกว่า MadamPam อีกค่ะสวยไม่ไหวผู้ชายเขาเลือกแล้วมีผลกระทบข้างเคียงอย่างไรบ้างคะกับเตีย
ไม่มีเลย
ไม่มีหรอ
อืม
ไม่ได้ร้องไม่ได้อะไรไม่ได้คลางเลยเหรอแม่
เอ๊ะเอ๊ะ
อีอีแล้วอีอีแล้วเห็นไหมหน้าสวย perfect สวยเด็กลงเป็น10 ปีแต่หนังก็ยังเหมือนเดิมเพราะไม่ได้ทำข้างล่าง
อุ้ยหนังตึงค่ะ
หนังขี้ตึงแม่ผัวบอกแล้วหนังตึงกว่าหน้านะคะดังนั้นต้องทำหน้าให้ตึงเท่าหนัง นะคะณัชยาคลินิกค่ะถนนเสรีไทยค่ะสาขาเดียวเท่านั้นรีบก่อนมีสิทธิ์ก่อนทำบุญวันนี้รอสวยชาติหน้าทำนมทำหน้าเดือนหน้าสวยเลยค่ะแม่ไม่ต้องรอถึงเดือนหน้าค่ะ20 วันก็สวยแล้วเป๊ะเวอ
ใช่ ใช
ร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
่ สวัสดีค่ะ